สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราอาวุโสที่มีผลงานมาอย่างยาวนานอย่างคุณยายทองหรือคุณยายสุราลีวรรณสุวรรณทัศน์ คุณยายทองมีศักดิ์เป็นย่าแท้ๆของอดีตนางเอกนักบู๊ชื่อดังผู้ล่วงลับก็คือหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงซึ่งคุณยายทองเป็นชายาของหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒน์สวัสดิ์ฉะนั้นคุณยายทองจึงมีศักดิ์เป็นหม่อมสำหรับประวัติโดยย่อของคุณยายทองคุณยายมีชื่อจริงว่าสุราลีวรรณสุวรรณทัศน์หรือหม่อมสุราลีวรรณสุริยงณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คุณยายทองได้คลุกคลีอยู่ในวังหลวงมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าป้าของคุณยายก็คือเจ้าจอมอ้นคุณยายทองชื่นชอบการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆโดยเฉพาะโขนคุณยายจึงเรียนการแสดงโขนจนถึงวัยสาวก็ได้แต่งงานกับครูโขนก็คือนายยอแสงภักดีเทวาครูสอนนาฏศิลป์โขนในกรมศิลปากรทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายก็คือคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวานักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดังในอดีตต่อมาทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไปต่อมาคุณยายทองในวัยสิบเก้าปีก็ได้พบรักกับเชื้อพระองค์พระองค์หนึ่งเข้าก็คือหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒน์สวัสดิ์โอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาสซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นศรีชัยยาศรีสุริโยภาสพระองค์ทรงเป็นโอรสองค์ที่ห้าสิบเอ็ดของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่ห้าทั้งคู่เข้าพิธีสมรสกันเมื่อวันที่สิบสองกันยายนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดห้าคนซึ่งลูกชายคนโตของคุณยายทองก็คือหม่อมราชวงศ์ทิติสารสุริยงซึ่งก็เป็นพ่อของหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงอดีตนางเอกนักบู๊ผู้ล่วงลับนะครับคุณยายทองได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนในยุคสมัยที่ผลิตภาพยนตร์ใหม่ๆในนามไทยฟิล์มก็คือช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในตอนแรกๆบทบาทที่คุณยายทองได้รับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองวงการภาพยนตร์ก็ต้องหยุดฉายหยุดสร้างเพราะวัตถุดิบก็คือฟิล์มไม่มีการส่งมาจากต่างประเทศทำให้บริษัทไทยฟิล์มเลิกสร้างภาพยนตร์แล้วก็เปลี่ยนมาทำละครเวทีแทนในนามอัศวินการละครและก็ได้คุณยายสุพรรณบุรณพิมพ์มารับบทนางเอกละครเจ้าน้ำตาส่วนคนที่รับบทนางร้ายก็คือคุณยายทองซึ่งก็ได้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงในวงการก็คือสุราลีวรรณสุวรรณทัศน์สำหรับงานในวงการบันเทิงของคุณยายหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒน์สวัสดิ์ไม่เคยทรงตำหนิคุณยายทองเลยสักครั้งแม้ว่าบางครั้งจะรับบทเป็นคนใช้ก็ตามคุณยายทองมีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์และละครมาจนถึงปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งก็เป็นปีที่คุณยายถึงแก่กรรม รวมๆแล้วคุณยายทองมีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละครมากกว่า สองร้อย เรื่อง อย่างเช่นเรื่องเงินเงินเงิน สาวเจ้าสมิง แม่ย่านาง บ้านทรายทองเป็นต้น บทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะมีทั้งบทคนดี บทร้าย บทตลก บทคนใช้เป็นต้น ถึงแม้ว่าคุณยายจะแต่งงานใหม่ แต่คุณยายทองก็ไม่เคยทอดทิ้งลูกชายคนแรก ที่เกิดกับนายยอแสงก็คือคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวาเลย คุณยายได้ผลักดันให้คุณธนงศักดิ์ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ทั้งเป็นนักร้อง นักแสดงจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งคุณยายทองก็ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒน์สวัสดิ์จนกระทั่งถึงแก่กรรม คุณยายทองสุราลีวันสุวรรณทัศน์หรือหม่อมสุราลีวันสุริยงณอยุธยาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี อัฐิของคุณยายก็บรรจุอยู่ในวิหารน้อยสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในฐานะสมาชิกแห่งราชกุลสุริยง นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณยายทอง หรือหม่อมสุราลีวันสุริยงณอยุธยา หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือคุณยายสุราลีวันสุวรรณทัศน์นะครับ ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ